ข้อความเรื่องความคิดถึงย้อนไปสมัยเด็ก เรามียายที่ชอบตัดเย็บเสื้อผ้า ชื่อยายน้อย เป็นยายแท้ๆค่ะ ยายแกจะชอบส่งเสื้อผ้าสวยๆมาให้ใส่ และพอปิดเทอมทีแม่ก็จะพาเราไปหาไปนอนบ้านยาย พอหลายปีผ่านไป สมัยเราเรียนปวช วันหนึ่งก็มีโทรศัพท์จากญาติมาบอกว่ายายน้อยเสียแล้ว ทุกคนได้ยินข่าวก็เสียใจกันมากค่ะ เย็นวันนั้นแม่กับพี่สาวจะไปงานศพยาย แต่ไม่มีใครอยู่เฝ้าบ้านแม่เลยให้เราอยู่บ้านเราก็บอกแม่ไปว่าหนูก็อยากเจอยายนะแม่ แต่แม่ก็ไม่ให้เราไปอยู่ดี ตกเย็นฟ้าเริ่มมืด แม่กับพี่เราออกเดินทางกันไปแล้ว เราก็เข้าบ้านมาซักผ้า บ้านเราเป็นทาวน์เฮาส์มีส่วนซักล้างอยู่ข้างๆนะคะ เรานั่งซักผ้าในกะละมังสองมือซักไป คอก็เหน็บโทรศัพท์คุยกับแฟนไปด้วยกำลังหัวเราะคุยกันเพลินๆตาเราก็เหลือบไปเห็นเงาดำๆยืนขวางหน้าประตูรั้วทางเข้าบ้านอยู่ห่างจากเราไปไม่ถึง5 เมตร เห็นแวบแรกก็ไม่อะไร เรารีบก้มต่ำลง เอื้อมไปวักน้ำล้างมือ แล้วเงยขึ้นอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าเราตาฝาดไปหรือเปล่า ทีนี้เต็มๆเลยค่ะ ชัดเลย ยายน้อยนั่นเอง ยืนนิ่งขวางหน้าประตูอยู่ เราตกใจมากรีบบอกแฟนตัวเอง เขาเจอผี ยายเขายืนอยู่หน้าบ้านขณะที่คุยไป ตาเราก็ยังจ้องยายไม่กระพริบ เราบรรยายแบบอึ้งๆ ใส่ชุดไทยสีแดงแขนกระบอก ลายข้าวหลามตัด ส่วนขาไม่มีลอยลอยเลย เป็นเงาเงาน่ากลัวมาก และเหมือนแกยืนพูดอะไรอยู่คนเดียว สลับกับมองมาทางเรา พอพูดจบ เรารีบก้มต่ำลง แฟนก็บอกให้เข้าบ้านอย่าไปมอง แต่เราก็กลั้นใจ เงยหน้ามองอีกครั้ง แต่กลับไม่เห็นยายแล้ว เรานี่รีบวิ่ง4 100เข้าบ้านทันที วางสายจากแฟนรีบโทรเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็ตกใจ อึ้งเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดว่าโดนแล้วล่ะคงจะเป็นยายจริงๆ เพราะชุดที่ว่าเป็นชุดเหมือนที่ยายใส่รดน้ำศพอยู่ตอนนี้เลย ยายคงจะอยากไปหาเป็นครั้งสุดท้าย เพราะลูกอยากเจอ แต่เจ้าที่บ้านเราคงไม่ให้ยายเข้าบ้าน เรากลัวมาก ต้องให้แฟนมาอยู่เป็นเพื่อนจนแม่กลับมา ถึงเราจะอยากเจอยายแค่ไหนแต่มาแบบนี้ก็มีกลัวกันบ้างละค่ะ และหลังจากวันนั้นเราก็ไปช่วยงานศพยายทุกวันจนถึงวันเผาค่ะ จุด Story by คุณลูกเกดชาบเรื่องเล่าผีจากประสบการณ์ตรง ชาบเรื่องเล่าหลอนหลอนชาบประสบการณ์เจอผี ชาบเรื่องหลอนจากประสบการณ์ ชาบเรื่องเล่าชวนหลอน ชาบเล่าเรื่องลี้ลับ ชาบเรื่องเล่าผี ชาบเรื่องเล่าหลอนก่อนอนะชาบเรื่องสยองขวัญ ชาบไดอารี่ ชาบเล่าเรื่องผี ชาบผี